หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าวสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะบังเอิญจังเลย เจอกันทุกเช้าเลย
นั่นสิครับบังเอิญจังเลยนะครับ
สวัสดี ฉันชื่อชมพู่ ทุกๆเจ็ดโมงเช้าคือเวลาประจำที่ฉันลุกจากที่นอนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขแบบนี้ ความสุขที่ว่าไม่ใช่การตื่นเช้า แต่มันคือความสุขที่ได้เจอใครบางคน ใครบางคนที่ว่านั้นก็คือชายคนนี้ ชายในฝันของสาวโสดอย่างฉัน นี่ค่ะ ขนมปัง พอดีว่าฉันทำมาเยอะนะคะ กลัวทานไม่หมดไงก็แบ่งๆกันทานนะ
ครับขอบคุณครับคุณชมพู่เนี่ยทั้งสวยแล้วก็มีน้ำใจมากๆเลยนะครับ อ้าวแล้วนี่คุณไม่รีบไปทำงานเหรอครับ
คอนโด The Livin Ramkhamhaeng เราอยู่ใกล้รถไฟฟ้าตั้งสามสาย สะดวกขนาดนี้เนี่ย เรื่องการเดินทางไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะ
อ๋อครับ
แต่ฉันสายแล้ว พอดีวันเนี้ยฉันจะไปทำธุระแถวออฟฟิศคุณ ฉันขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับงั้นเราไปกันเลยไหมครับ
ไปกันค่ะ
ขอตัวกันนะครับ
แต่ความรักของฉันครั้งนี้มีอุปสรรคที่ต้องจัดการ ต้องจัดการให้เร็วที่สุด